นี่เธอดูสิน่ากินไหมเธอ อันนี้ฉันเห็นแล้วฉันอยากกินมากเธอ อร่อยมากเธอดูสิชีสเหนียวติดมากนี่กรรมวิธีเธอ เป็นเด็กแบบวัยรุ่นที่เชียงใหม่เขาทำกันนะเธอ แล้วมันน่ากินมากนี่อยู่ที่วันนิมมานเธอ คือฉันมาถึงปั๊บขนมปังน่ากินมาก เธอ เห็นแล้วแบบว่าเธอดูการปรุง เธอมันคือแบบ โอ้โห ไม่ห่วงไส้อะเธอ มันไม่ห่วงไส้ อันนี้คือแบบชีสอีกเธอ แล้วเธอดูชีสและ and ไส้กรอกเธอ คือชื่นใจมากเอาพูดได้เลย มันเป็นการกินที่แบบปกติเรากินกับขนมปังกับไส้กรอกกับอันนี้ชีสนั่นนะ อันนี้คือมีหมูสับเธอซอสไปอีกเธอ นี่เธอดูสิ ชื่นใจอะแล้วนี่มาสาดมาเธอไม่โปไม่จบซอสพริกอีกซอสมะเขือซอสพริกมัสตาร์ดเธอ แล้วก็การหั่นขนมปังเธอ มันแบบชื่นมากแล้วก็ทาด้วยนี่เธอ อันนี้คือมัสตาร์ดค่ะอันนี้มัสตาร์ดเธอ ทามัสตาร์ดอีก แล้วก็ใส่เข้าไปเธอ แล้วก็ประกบเอาประคบประกบ <laughs> เธอมันน่ากินมาก เธอดูเส้นเหนียว ไม่ใช่เส้นเหนียวนะ มันแบบว่าชีสเหนียวมากเธอ แล้วที่เธอดูท็อปปิ้งด้วยมัสตาร์ดอีกรอบนึงเธอ มัสตาร์ดแล้วก็เป็นแบบโอ้โหชีสอะเป็นชีสข้นกับมัสตาร์ด นี่เธอ น่ากินมะ เธอ มันน่ากินมากอะเธอดูสิ ถึงขั้นต้องบอกเลยร้านนี้นะ ชื่อชีสอะไรวะ ชีสโทเบอร์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยเธออยู่ที่วันนิมมานขอโทษนะ อ่านชื่อออก อ่านชื่อไม่ทันอะไรนะชีสโทเบอร์ใช่อ่ะใช่ป่ะเออถูกเปล่าว่าตามไม่ค่อยดี <laughs> เออแต่มันอร่อยมากเธอ นี่มาอุดหนุนน้องเขาเลยนะเธอบอกเลยนะว่าอร่อยจริง ๆ เธอ ร้านนี้คือชื่นใจมาก เธอกินเท่าไหร่ก็แบบ กินเท่าไหร่ก็ไม่พอ ฉันอร่อยมากอะเธอ มันอร่อยจริงๆ เธอ อุดหนุนกันนะชีสโทเบอร์จ้า bye